สาวช็อกหนักไร้ชื่อในพินัยกรรมพ่อก่อนได้พบความจริงจากจดหมายลับแต่ต้องมากลุ้มใจหวั่นพี่น้องแตกคอกันเรื่องสมบัติข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของหญิงสาวชาวเวียดนามค่ะซึ่งได้เผยจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอนะคะหลังจากที่พ่อของเธอได้เสียชีวิตลงแต่เธอกลับไม่ได้รับมรดกอยู่เพียงแค่คนเดียวก่อนที่ต่อมาเธอจะรู้ความจริงค่ะเจ้าของเรื่องเธอเล่านะคะว่าครอบครัวของเธอมีพี่น้องสามคนซึ่งเธอเป็นลูกสาวคนสุดท้องโดยคุณแม่ของเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเด็กทำให้คุณพ่อซึ่งเป็นอดีตทหารทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกทั้งสามคนเพียงลำพังตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอรับรู้ได้ว่าพ่อนั้นเอ็นดูพี่ชายคนโตและพี่สาวคนกลางมากกว่าแม้ท่านจะไม่เคยพูดออกมาตรงๆเธอเคยคิดว่าคงเป็นเพราะตัวเธอเองเป็นลูกที่ครอบครัวไม่ได้ต้องการให้เกิดแถมยังดื้อรั้นเลือกเรียนด้านศิลปะไม่ยอมเลือกเส้นทางที่ครอบครัวกำหนดไว้เมื่อสามเดือนก่อนคุณพ่อของเธอเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันจากอาการเส้นเลือดสมองแตกทุกอย่างน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีถ้าไม่ใช่เพราะในพินัยกรรมของพ่อไม่มีแม้แต่ชื่อของเธออยู่ด้วยในวันที่เปิดพินัยกรรมทนายความเป็นคนอ่านเนื้อหาทีละบรรทัดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยและเย็นชาใจความว่าพ่อยกบ้านหลังนี้ที่ตั้งอยู่ในเมืองให้พี่ชายคนโตส่วนที่ดินในชนบทมอบให้พี่สาวคนกลางรวมทั้งแบ่งเงินฝาก สองพัน ล้านดองหรือราว สองจุดสี่ ล้านบาทให้ทั้งสองคนเท่าๆกันส่วนเธอนั้นไม่ถูกกล่าวถึงในพินัยกรรมเลยแม้แต่บรรทัดเดียวบรรยากาศในห้องเป็นไปอย่างเงียบงันพี่สาวได้แต่ก้มหน้าส่วนพี่ชายไม่กล้าสบตาด้วยซ้ำแม้เธอจะไม่ได้โกรธพวกพี่ๆแต่ก็เจ็บใจอยู่ลึกๆเช่นกันแม้เธอจะย้ายออกจากบ้านตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอดแต่เธอก็ยังเป็นลูกของพ่อถ้าจะไม่ยกอะไรให้เลยอย่างน้อยก็น่าจะมีคำอธิบายบ้างจากนั้นทนายความได้หยิบซองจดหมายอีกซองออกมาซองถูกปิดผนึกแน่นหนามีชื่อของเธอเขียนด้วยลายมือของพ่อซึ่งทนายกล่าวว่าคุณพ่อฝากไว้ว่าถ้าในพินัยกรรมไม่มีชื่อเธอให้เปิดซองนี้หลังจากอ่านพินัยกรรมเสร็จนี่คือของที่ระลึกไม่ใช่ทรัพย์สินทางกฎหมายแต่อาจจะมีผลต่อการแบ่งมรดกได้หากมีข้อโต้แย้งจากคนในครอบครัวแม้ทนายความจะแนะนำให้เธอกลับไปเปิดซองนี้คนเดียวในภายหลังแต่เธอก็ตัดสินใจที่จะเปิดทันทีภายในนั้นมีโน้ตสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือรวมทั้งมีกระดุมทองเหลืองเก่าๆเม็ดหนึ่งขอบเริ่มสึกด้านหลังสลักเลขหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเอาไว้ข้อความในโน้ตของพ่อระบุว่ากระดุมเม็ดนี้มาจากเครื่องแบบทหารเก่าวันที่ไปรับลูกออกมาจากบ้านเด็กกำพร้าพ่อติดกระดุมนี้ไว้บนเสื้อของลูกแทนคำสัญญา จากวันนี้ไปพ่อจะเป็นครอบครัวของลูกแม่ของลูกก็รู้เรื่องนี้แต่เราสองคนอยากที่จะเก็บมันไว้เป็นความลับเธอได้อ่านแล้วแทบล้มทั้งยืนเพราะเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นลูกบุญธรรมที่ถูกเก็บมาเลี้ยงพี่ชายกับพี่สาวก็ตกใจไม่แพ้กันในตอนแรกทั้งคู่คงคิดว่าพ่อไม่ให้มรดกกับเธอเพราะไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่กระดุมนั้นเป็นหลักฐานว่าพ่อไม่เคยทอดทิ้งเธอออกไปจากหัวใจของท่านหลังจากเธอตกใจจนอ่านจดหมายต่อไปไม่ได้ทางทนายจึงขออนุญาตอ่านต่อให้จบซึ่งในจดหมายพ่อระบุได้ว่าไม่ใช่เพราะลูกเป็นลูกบุญธรรมพ่อถึงไม่ได้ทิ้งทรัพย์สินไว้ให้แต่เพราะไม่อยากให้เมื่อพ่อจากไปแล้วความจริงถูกเปิดเผยจะทำให้พี่น้องต้องมาโต้เถียงแย่งมรดกกันพ่อจึงเขียนบรรทัดนี้บอกให้ลูกรู้ว่ากุญแจของบ้านขนาดสองร้อยตารางเมตรที่ชานเมืองทนายความถึงกับหยุดอ่านไปกลางคันเมื่อเพิ่งรู้ตัวว่าได้ทำอะไรลงไป พี่ชายกับพี่สาวก็เริ่มร้อนรนแย่งซองจดหมายจากมือทนายเพื่อจะอ่านเนื้อหาให้จบส่วนเธอได้แต่นั่งพูดไม่ออกทำได้แต่มองภาพถ่ายของพ่อที่วางอยู่เบื้องหน้าแม้ในช่วงสุดท้ายของชีวิตพ่อยังคิดถึงเธอเสมอท่านคิดอยากจะปกป้องเธอแม้ตัวเองจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามเธอรู้ดีว่าหลังจากพ่อเสียชีวิตไปทุกอย่างคงจะยากเย็นขึ้นแต่ก็คาดไม่ถึงว่ามันจะอาจเสี่ยงทำให้พี่น้องทั้งสามคนอาจแตกคอกันเพราะเรื่องการแบ่งสมบัติสุดท้ายนี้เธอก็ยังคิดไม่ตกว่าตนเองควรจะทำอย่างไรเพื่อให้พี่น้องไม่ต้องผิดใจกันอย่างน้อยก็เพื่อให้พ่อได้จากไปอย่างไม่ต้องกังวล ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ